สังฆานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
ครับพระคุณเจ้าทั้งสิบรูป ได้ความเมตตาสวดธรรมนิยานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะบูชาพระพุทธ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภทะนัง อุทะกัง วะลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้า ขอถวาย ข้าวสุกสาลี อันบริสุทธิ์นี้ พร้อมกับ อาหารคาวหวานและน้ำ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า ด้วยเถิด ครับต่อไปถวายมัตตกภัตตาหาร และสังฆทานพร้อมจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับตาแดงยายแช่มดีจำเริญคุณพ่อเป้าคุณแม่เฟื่องวิเตชา คุณสวัสดิ์คุณสาครวิเตชาคุณแสวงคุณจันวิเตชา คุณเกสรคุณกิมหยวนชิวปีชา คุณกฤษวิเตชา พันอากาศเอกพิพัฒน์วิเตชา คุณกนกการสวัสดิ์สาครคุณสิงห์กันธิกาคุณทองบุญประคองคุณน้อมบุญประคองขอบุญกุศลที่ทาง บุตรธิดาหลานหลานญาติพี่น้องได้จัดทำในวันนี้จงเกิดแก่ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามมานี้ไม่ว่าท่านอยู่ภพหนึ่งภพใด จงมารับการถวายทานจากบุต ทิตาหลานๆและญาติพี่น้องด้วยนะครับ อิมานิ มะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตะกานัง กาละตะกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร ข้าวคาวหวานและน้ำ และสังฆทาน พร้อมจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับ ตาแดงยายแช่มลีเจริญ คุณพ่อเป้าแม่เพื่องฤทธิเดชา คุณสวัสดิ์คุณสาครฤทธิเดชา คุณแสวงคุณจันทร์ฤทธิเดชา คุณเกสรคุณกิมหยวนชูปีชา คุณผุดฤทธิเดชา พันอากาศเอก พิพัฒน์วิเดชา คุณกนกการสวัสดิ์สาคร คุณสิงห์กันธิกา คุณทองบุญประคอง คุณน้อมบุญประคอง และญาติทั้งหลาย ที่ไม่ได้เอ่ยนามมานี้ ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ มะตะกะภัตตาหาร ข้าวคาวหวานและน้ำ และสังฆทาน พร้อมจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน และของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย ซึ่งมี บิดามารดาเป็นต้น เมื่อพระคุณเจ้า ทำภัตตากิจ ฉันมะตะกะภัตตาหาร ข้าวคาวหวานและน้ำ เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอส่วนอาหารที่เหลือ ไว้รับประทาน เพื่อเป็นทุนบุญกุศลต่อไป เมื่อพระคุณเจ้า อนุญาต จงอนุโมทนา สาธุ พร้อมกันด้วยเถิด ครับเชิญเลยครับ บุตรหลาน ครับในเมื่อพร้อมแล้วยกพานดอกไม้ ถวายพระคุณเจ้านะครับ
เออเออนั่นแหละโยงก็ได้ เออยืนก็ได้ไปเลย
พร้อมแล้วเชิญครับ พานดอกไม้ครับ สาธุพร้อมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเดี๋ยวก่อน
ถวายดอกไม้เครื่องบูชาที่เรียบร้อยแล้วก็ถือผ้าขึ้นเลยครับนั่งไม่ไหวก็ยืนได้นะครับไม่เป็นไร
ผ้าคอยเดิน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนขอทุกท่านตั้งจิตตั้งใจนะครับ กับผมขออนุญาตกล่าวนำนะครับ
อ่าไม่มีพานมีพานปะ
นะครับยกผ้าขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
นามะรูปังอนิจจัง
อาว่าตาม
นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา อิมัง ปังสกุลจีวรัง อุทิสสะ นิยาเทมะ ข้าพเจ้า ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ด้วยผ้าผืนนี้ ไปให้กับ ตาแดงยายแช่มมีเจริญ คุณพ่อเป้าแม่เปื้องฤทธิเดชา คุณสวัสดิ์คุณสาครฤทธิเดชา คุณแสวงคุณจันทร์ฤทธิเดชา คุณเกศรคุณกิมหยวนชิวปีชา คุณผุดฤทธิเดชา พันอากาศเอกพิพัฒน์ฤทธิเดชา คุณกนกการสวัสดิ์สาคร คุณศรีกันนิกา คุณทองบุญประกองที่ร่วงลับไปแล้ว ไม่ได้เอ่ยนามมานี้ จงมารับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำ ในวันนี้ด้วยเทอญ
เออ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรจันติ เต ตวิญญาโนติรักขังวะปริงคลัง
เผาชีพก่อนนะครับ